ซ้ายก็เกือบฤทธิ์ครับ
ปั่นลูกนี้แม่เขาพุ่งปัดได้แล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับประตูสำคัญครับประตูสำคัญครับ
โอ้โห
3-1 ครับประตูสำคัญอย่างยิ่งครับเอาละครับ ประตูรวมตอนนี้3 เท่าเรายิงนอกบ้านครับชับปุยโอ้โหรอมานานครับประตูนี้
โอ้โห โอ้โห
แม่ 3-1นี่เท่ากับประตูรวม3 เท่าครับเรายิงนอกบ้านครับ โอ้โหชาลีชับปุยรอจังหวะเพราะว่าไฟซาวนั้น เขาปัดออกมาเข้าทางครับ
เราเห็นผู้รักษาประตูเขาไม่ค่อยนิ่งนะครับสมาธิไม่ค่อยดีแล้วลุกช้าเอาครับ
ครับ
ดูครับ รอก่อนนะครับเกริกฤทธิ์แล้วเป็นสารัตปั่นลูกนี้
ทุบมาเข้าทางแล้วชับปุยยิงสวนเลยครับไม่เหลือครับ
ยิงสะบัดหักข้อเลยนะครับเท้าซ้ายดูครับ
ไม่ต้องคิดมากครับชับปุย
1-3ประตูรวม 3-3 แต่ว่าเรายิงที่สนามของเขานะครับ
บ้านมาเลเซียครับ น่าชับปุยเร็วมากครับมาซ้ำจังหวะนี้จังหวะได้หมดเลยครับ
ครับเวลายังมีนะครับต้องสมาธินะครับ
ครับ
เพราะมาเลเซียจะกลับมาบุกแล้วครับ นี่เป็นประตูมีค่า 25 ล้านบาทนะครับ